ไปติดตามข่าวในพื้นที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งคืนที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ประมาณ สี่ คันนะคะขับมาก่อกวนแล้วก็มีการโยนวัตถุคล้ายเสียงระเบิดจำนวนหลายลูกค่ะที่บ้านโคกนาดีตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมและกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวเนี่ยนะคะได้ขับขี่รถไปที่บ้านนาขมิ้นถึงเวลาประมาณตีหนึ่งสิบหกนาทีก็มีการโยนวัตถุคล้ายเสียงระเบิดแล้วก็เสียงปืนจำนวนมากแล้วก็มีเสียงตะโกนท้าทายกันจากกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวซึ่งตอนนี้เนี่ยทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณที่เกิดเหตุเกิดความหวาดกลัวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มใดและเกิดจากสาเหตุใดรายละเอียดเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวในพื้นที่จะลงตรวจสอบและสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่อไปค่ะ
มาคนสองมาลูกเข้ามา